สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา แนะนำไม้และก็ ราคานะครับ ว่าวันนี้ ผมมีอะไรมาบ้างนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ใช่ไหมใช่วันอาทิตย์วันอาทิตย์แห่ง หนาวแรกของปีนี้นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ตลาดเซฟวันนะครับ เราพามาดูก่อนว่าวันนี้ผมเอาอะไรมาบ้าง นะครับ เริ่มต้นจากอันนี้ก่อนเลยครับ อันนี้เป็นเดลี่จักรพรรดิครับ นี่นะครับฟอร์มประมาณนี้ดูลายนะ ลายดีนะครับ ราคาก็ดีด้วยนะครับเดลี่จักรพรรดิเนี่ยอยู่ในไซส์กระถางแปดนิ้วนะครับ ไซส์นี้ราคาที่ สามร้อยสามสิบบาทครับ นี่นะ สวยนะครับ แล้วก็จะมาเป็นตรงนี้เลยครับรวยโชคโคตรรวยนะครับ อันนี้ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบครับ ถ้าไซส์เนี้ยให้ดู ไซส์ขนาดนี้ก็คือผมขอค่าส่งส่งเดียวๆเลยนะครับส่งเดียวๆคือค่าส่งหนึ่งร้อยก็จะเป็นต้นเนี้ยสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง ไปวางหน้าบ้านได้แบบว่าประดับบ้านสวยเลยนะ เป็นแบบไม้ไม้มงคลนะครับ หรือตัวนี้ก็จะเป็นในตระกูลคองโกนะครับรวยโชคโคตรรวยนั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงข้างหน้านี้เลย อันนี้เป็นเฟิร์นข้าหลวงครับ เฟิร์นข้าหลวงเป็นไซส์เล็กอย่างนี้นะ เราจะไปแขวนไปอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนกระถางใหม่ก็ได้นะ อย่างนี้ต้นละยี่สิบห้าบาทครับ ตัวนี้ค่าส่งถูกมาก ค่าส่งจะถูกครับ แล้วก็มาเป็นตัวนี้จะเป็น เศรษฐีรวยทรัพย์ด่างครับ เศรษฐีรวยทรัพย์ด่างนะครับ อันนี้ด่างนะ ด่างทุกใบดีด้วย ด่างดีด้วยทุกใบครับ ตัวนี้สองร้อยห้าสิบครับ เหมือนเดิมครับ ตรงนี้ก็ค่าส่งก็เดี๋ยว เดี๋ยวคุยกันค่าส่งไม่ยาก ค้าริบบิ้นแดงนะครับ ผมน่ะ ตัวผมเองอะผมชอบเขาตรงที่ว่ามันจะมีเขาจะมีขนเนี้ย ขนขนเขาไม่คันนะ มันจะเป็นแบบนุ่มๆอ่ะ เหมือนแบบเราจับอะไรว่าพวก ประมาณแบบขนสัตว์หรือแบบเป็นพรมอะไรเงี้ยมันนิ่มๆดี พวกเนี้ยผมแนะนำให้แบบว่าอยู่ในบ้านหรืออยู่ในห้องได้เลยนะครับ เป็นไม้ฟอกอากาศอย่างดีเลยแล้ว สีเขาจะสวยมากเลยนะ ยิ่งอยู่ข้างในแสงน้อยๆจะสวยมาก แบบนี้ต้นละแปดสิบบาทครับ ค่าส่งนะ ค่าส่งก็เดี๋ยวค่อยคุยกัน ไม่ยากครับค่าส่ง อันนี้เนี่ยเป็นกองอย่างนี้เลยนะครับ สวยๆเลยนะ นี่เลยนะครับ ต้นคาริบินแดงนี้แปดสิบบาทครับ แล้วก็จะมีอันนี้บัลลังก์เจ้าสัว อุ้ย ไซส์นี้ครับ อย่างนี้นะ เนี่ย บัลลังก์เจ้าสัวนี้เก้าสิบบาท สวยด้วยนะ ฟอร์มสวยมากเลย บางตัวแบบว่าอย่างรู้สึกว่า ขายแล้วก็เสียดายอะไรประมาณนี้แต่ว่าก็ต้องขาย แล้วก็อันนี้เป็น นางกวักด่างเหลืองนะครับให้ดูว่านี่นะครับใบเขาด่างนะไม่รู้มองเห็นไหมคือ ต้องเอาต้องไปไล่แสงนะครับผมแยกแบบแยกลูกเขาเขาก็เลยแบบว่าจะมากลืนเขียวก่อนนะครับ กลืนเขียวแต่ว่าก็ยังด่างอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเขียวเขาจะกลืนนั่นเองนะครับถ้าแบบพี่หลายคนน่าจะเข้าใจนะ ต้นนี้ก็อยู่ราคาที่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็จะมาเป็นอันนี้โดโดเมสติคัมนะครับโดเมสอย่างนี้นะครับอาจจะมีฝุ่นนิดนึงนะ โดเมสนะครับสองร้อยห้าสิบบาทลายดีๆนะครับ แล้วก็จะมาอันนี้จะเป็นหูช้างด่างเหลืองนะครับ ลายดีนะครับลายดีด้วยนะครับ ต้นนี้ราคาที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ มีมีมีไม่เยอะนะครับมีไม่เยอะบอกก่อนแล้วลายดีด้วยนะเห็นไหม ประมาณนี้นะครับดูลายนะ อ่ะอันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบครับ แล้วก็จะมีขึ้นมาเป็นไซส์นี้เลย ไซส์นี้อยู่ในกระถางแปดนิ้วนะครับ นี่นะครับ ลายก็ดีนะครับ นี่สองใบหนึ่งหลอดนะครับสามร้อยแปดสิบบาทอยู่ในกระถางแปดนิ้วนะครับ ลายดีนะครับ แล้วก็จริงๆช้างอะผมมี มีหลายตัวนะครับเพื่อใครสนใจก็ add ไลน์หาผมนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมส่งให้ดูผมมีหลายตัวแล้วก็ลายดีทุกตัวครับลายให้จะสเตียทุกตัวนะครับแล้วก็มาตรงนี้นะครับ เป็นหูช้างด่างขาวครับ แล้วขาวดีจริงๆนะครับ เกือบจะเผือกแต่ไม่เผือกนะดูดูที่ก้านก่อนไม่เผือกนะครับ อ่าแล้วดูแล้วดูลายสี ลายมันติดวากิวด้วยสวยด้วยนะ ถ้าต้นนี้สามร้อยห้าสิบบาทครับอันนี้สามร้อยห้าสิบ เป็นไม้หน่อนะครับไม้หน่อ ถ้าต้นนี้สี่ร้อยห้าสิบ ไม้หน่อเหมือนกันนะครับ อืมสวยนะครับบอกเลยว่าสวยตัวจริงสวยมากสวยมากครับ แล้วก็จะมาเป็นอันนี้เป็นกวักมรกตโบราณครับถ้าอยู่ในกระถางขาวเนี่ยกระถางขาวผมขายกระถางละสองร้อย เป็นไม้ชำนะครับชำแล้วมีหัวขึ้นแล้วแล้วก็ด่างอย่างเงี้ยนี่ให้ดูอย่างเล็กนี้อันนี้ด่างครับด่างนะอันนี้สองร้อยครับ ตัวนี้ก็ด่างนะครับแต่ว่าตัวก้านเนี่ยด่างน้อยแต่ที่จะเห็นนี่อันนี้ก็ด่าง คือทุกตัวมีเชื้อด่างเราไปเลี้ยงไปเลี้ยงเอาฟอร์มแล้วก็อย่างเงี้ย อย่างนี้ก็ด่างน้อยนะครับชำจากใบที่ด่างนะครับ อันนี้สองร้อยครับแล้วก็จะมีขึ้นมาไซส์นี้ อันนี้เห็นไหม ด่างสวย อย่างนี้สามร้อยครับ เห็นนะอันนี้สามร้อย ก็จะมี ไซส์นี้ขึ้นมานะครับ ไซส์นี้สามร้อยแปดสิบครับ นี่นะเห็นไหมคือถ้าเป็น โบราณอ่ะเขาจะด่างด่างสามสีนะ มันจะเป็น เขียวอ่อนเหลืองแล้วก็เทาครับ ประมาณนี้นะครับสวยๆเลย ครับอ่ะแล้วก็จะมี จริงๆกวักมรกตธรรมดาด่างก็มีนะแต่ว่าวันนี้ผมหมดก็จะเหลือเป็นต้นนี้ นี่นะครับ ด่างทุกก้านนะครับอยู่ในกระถางแปดนิ้วมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดทั้งหมดเจ็ดก้านนะครับด่างทุกก้านนะครับอาจจะด่างมากด่างน้อยนี่แตกต่างกันไปนะครับ ประมาณนี้นะครับในกระถางแปดนิ้วครับต้นนี้ราคาที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทรวมส่ง สวยครับบอกเลยเจ็ดก้านนะ แล้วก็นางกวักด่างเหลืองครับอันนี้ด่างเหลือง นี่นะ ต้องไปไล่แดดนิดหน่อยจะเราจะขึ้นสวยมากเลยหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับมีสองต้นตัวนี้ลายลายลายจะเยอะหน่อย ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า ต้นละหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับช้าหมดอดนะครับ แล้วก็อันนี้โชคเก้าชั้นด่างครับหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทราคาเดียวรวดเลยนะครับ ถ้าสนใจก็ทักแชทหาผมแล้วผมส่งรูปให้ดูนะครับอย่างตัวนี้ อันนี้จะออกเป็นด่างด่างมินนะครับฮาร์ฟฮาร์ฟด้วยฮาร์ฟตัวนี้ก็ด่าง แต่ใบพวกนี้จะมีตำหนินะครับเลยขายราคานี้นะ แต่ไปเลี้ยงรอฟอร์มมานะครับตัวนี้ติดชมพูนะครับนี่ นี่ เห็นชัดๆเลยนะครับไม่ได้หลอกตากันนะ อันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบครับอ่าก็มีแบบว่าถ้าแบบ แบบเป็นเลี้ยงอยากให้โตไวๆครับด่างน้อยแต่ด่างนะอย่างเงี้ย อ่าด่างน้อยแต่ด่างนะ ฟอร์มสวยครับแต่ว่าด่างน้อย ครับ แล้วก็มาเป็นกุหลาบหินอันนี้เป็นกุหลาบหินนะหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ไซส์ประมาณนี้เป็นพุ่มพุ่มกอวางสวย เลี้ยงแดดได้เลี้ยงร่มได้นะครับทนนะครับกุหลาบหินพันนี้กุหลาบหินด่าง มาดูตัวเนี้ยด่างแบบติดเผือกด้วย สวยนะ สวย แล้วก็ตัวนี้เป็นฟลอริดาบอลครับฟลอริดาบอล ไซส์นี้หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับแล้วก็มาโยอิร้อยยี่สิบนะครับมาโยอินี่ร้อยยี่สิบ ครับประมาณนี้แล้วก็จะมีสโนว์ดีฟครับสามร้อยห้าสิบครับสโนว์ดีฟก็จะลายเขียวๆใบมีตำหนินิดนึงนะเพราะว่าเอามาแล้วแบบว่ามันทับทับกันอ่ะมันชนชนกันใบมีตำหนินิดนึงครับ ใบใบล่าสุดแล้วก็มีฟิโลก้านส้มครับ ก้านส้มนี่ ประมาณนี้ครับก้านส้มนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็จะมาเป็นกลุ่มไม้มงคลนะครับที่เห็นตัวนี้ก็คือแบ็คคารินันหรือกุมารดำเรียกทรัพย์นะครับ นี่นะ คือนี่เลยครับ ต้นนี้ราคาที่สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งที่ดูฟอร์มนะ สามร้อยห้าสิบรวมส่งครับผม สวยนะครับมีกุมารดำนะครับแล้วก็กุมารแดงนะครับ อันนี้กุมารแดงครับ แล้วก็กุมารทอง คือไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับไซส์ใหญ่ๆใหญ่เลย ก็คือต้นละสองร้อยห้าสิบแต่ว่าค่าส่งหนึ่งร้อยจะเป็นสามร้อยห้าสิบรวมส่งนะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ใน โซนของพวก ไม้มงคลก็จะมี ตัวนี้นะครับ อันนี้เศรษฐีก้านป่องนะครับหรือว่าเป่าเศรษฐีก้านป่องแดงนะครับ สองร้อยห้าสิบเหมือนกันค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับเป็นสามร้อยห้าสิบรวมส่งนะ หรือว่าต้นเป่าเป่าตุงแดงนะครับนี่ นี่นะสวยนะ ครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนี่เศรษฐีเงินหนาครับ ราคาเท่ากันนะครับสามร้อยห้าสิบรวมส่ง สวยๆเลยนะครับ อ่ะ แล้วคราวนี้ก็จะเป็นกลุ่มพวกไม้แขวนนะครับก็จะมีพวกอ่าอันนี้ลิปสติกนะครับ หกสิบบาทตัวนี้ก็โฮย่าครับ โฮย่าลูกศรเนี่ย มันจะเป็นประมาณนี้ ไม่รู้มีดอกนี่นี่ อันนี้โฮโฮย่าลูกศร ดอกเขาจะเป็นเหมือนรูปลูกศรนะครับ นี่นะ นี่ก็หกสิบบาทนะครับ ส่งให้ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็มีโฮโฮย่าแดง ไหนอะโฮย่าแดงไหน นี่นี่นี่โฮย่าแดงก็จะมีดอกเหมือนกันครับดอกเป็นสีแดง โอ้ไม่รู้มีดอกไหม ไม่รู้หาดอกไม่เจอ ไม่รู้ดอกอยู่ต้นไหน มีโฮย่าแดงโฮย่าลูกศรนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมาเป็นกลุ่มของ กล้วยไม้นะครับกล้วยไม้ก็ต้นละร้อยครับ ค่าส่งก็เดี๋ยวจะ จัดให้นะครับค่าส่งตามจุดให้ ก็จะมีกลุ่มสุดท้ายก็จะเป็นกลุ่มหวายเลยนะครับหวายก็จะเป็น สามสิบห้าบาทสามต้นร้อยนะครับ ผมจะจัดที่จะจัดส่งก็คือ ก็จะเป็นไซส์ประมาณอย่างนี้นะครับ ไซส์อย่างนี้นะครับแล้วก็จะเลือกแบบดอกแบบเนี่ยดอกประมาณอย่างนี้ให้เลยนะครับเทียบเริ่มแบบว่าแย้มบานนะครับแย้มบานประมาณนี้ก็กะให้แล้วกันว่าเอาสีไหนอะไรประมาณนี้ผมก็จะเลือกสีให้นะ มันอาจจะไม่แบบ บางทีแบบบอกสีแดงนี้สีแดงไม่มี ออกจะแบบว่าเอาคล้าสีมาเลยผมก็จะเลือกแบบแต่ละต้นจะให้สีไม่เหมือนกันนะเพราะลายดอกของ หวายเนี่ยจะมีเยอะมากนะครับ พวกนี้ก็อยู่ที่สามสิบห้าบาทนะครับราคาสามสิบห้าบาทค่าส่งกล้วยไม้จะถูกกว่าต้นไม้เพราะน้ำหนักเขาจะเบานะครับ ต้นเนี่ยสมบูรณ์แข็งแรงอย่างนี้นะครับสวยทุกต้นนะครับ สวยๆเลยเห็นไหม นี่นะครับ ผมจะเลือกประมาณนี้ไปให้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสำหรับกลุ่มกล้วยไม้มีอีกหลายชนิดนะครับเดี๋ยวผมจะไลฟ์ คราวหน้าผมจะพาไปเดินชมในสวนนะครับในกลุ่มของกล้วยไม้ว่า ตอนนี้กล้วยไม้ก็จะเริ่มออกดอกแล้วเพราะว่าลมหนาวมาแล้วมาปะทะกล้วยไม้ก็จะเริ่มออกดอกยาวไปจนถึงช่วงประมาณสักเดือนกรกฎาคมปีหน้านะครับก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับเผื่อพี่ๆคนไหนสนใจนะยังไงก็ แอดไลน์หาผมได้เลยนะครับ ต้องการต้นไม้ชนิดไหนสอบถามมาได้นะครับ ว่ามีไหมตัวนั้นมีราคาเท่าไหร่ผมเสนอราคาไปให้นะครับ ก็วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ ฝากไว้รายการชอบต้นไหนถูกใจต้นไหนก็ทักให้ผมได้เลยนะครับ หรือนะครับอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ เกี่ยวกับการขยายพันธุ์ต้นไม้หรืออะไรก็ตามนะครับ ก็คอมเมนต์มานะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ